อายุ หกสิบห้า แล้วนะคะ มันไม่สวยแล้ว ก็เราก็อยากจะสวยขึ้น คุณหมอทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็มั่นใจตัวเองขึ้นมามาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อประจุนะคะ ที่จะทำก็คือเก็บถุงใต้ตา แล้วก็ดึงหน้าส่วนกลางกับส่วนล่าง ที่มาทำเนี่ย เพราะว่าอายุ หกสิบห้า แล้วนะคะ กระจกมันฟ้องอยู่ว่ามันไม่สวยแล้ว ก็เราก็อยากจะสวยขึ้น เห็นใน Facebook แล้วก็ไปหาข้อมูลไปศึกษาว่าเป็นยังไงเปรียบเทียบกับที่อื่น ก็รีวิวออกมาดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรงพยาบาลไม่ได้เป็นคลินิก พอมาได้คุยกับแอดมิน แอดมินก็ก็ตอบคำถามอย่างดี เข้าใจปัญหาของเราว่าเรามีปัญหาอะไรบ้าง เขาก็พยายามหาทางแก้ไขให้ แล้วก็พอได้มาเห็นโรงพยาบาลก็ประทับใจ พอได้คุยกับคุณหมอก็ยิ่งประทับใจมากขึ้น เพราะว่าคุณหมออธิบายได้ดีมาก ตรงนี้ชอบมากเลยค่ะ ขอตัวไปทำสวยก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันหลังจากที่สวยแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ครับคนไข้รายนี้นะครับมีความกังวลนะครับเรื่องถุงใต้ตานะครับแล้วก็ใบหน้าที่หย่อนคล้อยตามวัยนะครับตรงหน้าส่วนล่างก็จะมีการหย่อนคล้อยของแก้มแล้วก็คางทำให้มันไปตกอยู่ข้างล่างเป็นปัญหาที่คนไข้กังวลที่สุดการแก้ไขเราก็ทำตาล่างนะครับเราจะไม่ตัดไขมันทิ้งนะครับเราเอาไขมันมาถมร่องน้ำตาให้ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เพิ่มนะครับแล้วก็ที่หน้าส่วนกลางและส่วนล่างเนี่ยเราก็จะผ่าตัดดึงหน้านะครับอ่าแล้วก็จะมีการเย็บชั้น SMAS ข้างในนะฮะทั้งส่วนกลางและส่วนล่างเลยเพื่อดึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นที่เป็นหลักในการยึดขึ้นไปด้วยนะครับแล้วเพื่อให้ผลการรักษาอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ความรู้สึกของคนไข้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
คนไข้ก็ happy มาก
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้เดินผ่านกระจกแล้วจะแอบมองตลอดเวลา
<laughs> ครับ
<laughs> เพราะแต่ก่อนเดินอยากแบบว่าเอาเอาเอาผ้าดำมาปิดกระจกหมดเลย
ครับ
เพราะไม่อยากเห็นหน้าตัวเอง คุณหมอทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นมากๆเลยค่ะแล้วก็มั่นใจตัวเองขึ้นมามาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเวลา ที่หนักที่สุดคือเวลาไปงานศพ
อ๋อครับ
แล้วถ่ายรูป
ครับ
เขาก็ไม่ให้ยิ้ม
อืม
พอไม่ยิ้มหน้าเราก็ห้อย
อืม
พอเรายิ้มเขาก็บอกว่าดีใจหรือไงว่าคนนี้ตาย
อ่าใช่ใช่ใช่
ลำบากมาก ตอนนี้
<laughs> ครับอืม
ตอนนี้ happy มากเลยค่ะมั่นใจตัวเองขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ มีอย่างเดียวก็คือไม่ได้ทานอาหารทะเล
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกเดือนเดียวหมอว่าอีกเดือนเดียวค่ะค่ะ
<laughs> อีกเดือนหนึ่งครับครับ ครับ